ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีสูตรมาคำนวณหวยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็จะเป็นสูตรสองตัวบนนะครับตรงๆนะครับ สี่ชุดนะครับผม นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ สองตัวบนสี่ชุดนะครับสูตรใหม่นะครับ นะครับสำหรับการคำนวณนะครับผมเราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่น บวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสามครั้งนะครับ นะครับแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์นะครับบวกด้วยสี่นะครับ นะครับแล้วก็หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นนะครับบวกกันสองครั้งนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยแปดคงที่หนึ่งครั้ง ผลลัพธ์นะครับบวกด้วยสี่ นะครับ นะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักแสนนะครับก็คือ เลขห้านะครับ บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับก็คือ เลขหก นะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ ห้าหลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกหกบวกหกบวกหกบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบเอ็ดนะครับ นะครับสามสิบเอ็ดนะครับเราก็จะได้เลขหนึ่ง นะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ บวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับผมหนึ่งบวกสี่นะครับ ก็จะได้ห้านะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขห้า เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขหก นะครับแล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือเลขสอง นะครับแล้วก็บวกด้วยแปด คงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ห้าบวกหกบวกหก บวกสองบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับยี่สิบเจ็ดนะครับเราก็จะได้เลขเจ็ดนะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ บวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับเจ็ดบวกสี่นะครับก็จะได้สิบเอ็ด นะครับ นะครับก็จะได้เลขหนึ่งนะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบนะครับ นะครับก็ทำการจับคู่นะครับผมก็จะได้หนึ่งเจ็ดนะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ห้าหนึ่งนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดสี่ชุดนะครับสี่คู่นะครับผม ผลที่ออกนะครับ สองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ หนึ่ง หนึ่งนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับ ก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับ ก็คือเลขสี่ นะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบเก้า นะครับ นะครับยี่สิบเก้านะครับแล้วก็จะได้เลขเก้า นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม เก้าบวกสี่แต้มนะครับผมก็จะได้สิบสามนะครับ นะครับแล้วก็จะได้เลขสามนะครับมาอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับ <coughs> บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปด คงที่นะครับ นะครับในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ห้าหลักนะครับที่จะนำมาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ เก้าบวกสี่บวกสี่บวกแปดบวกแปด นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สามสิบสามนะครับ นะครับสามสิบสามนะครับเราก็จะได้เลขสามนะครับมาหนึ่งตำแหน่ง นะครับ นะครับบวกเพิ่มอีกหนึ่งอีกสี่แต้มนะครับผม สามบวกสี่นะครับก็จะได้เจ็ด นะครับ อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับผม นะครับก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับสี่ตัวครบ นะครับผม นะครับ จับคู่นะครับผมก็จะได้เก้าสามนะครับ เก้าเจ็ด สามสามนะครับ สามเจ็ดนะครับ นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ เก้า เจ็ด นะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดต่อไปนะครับ หลักแสนนะครับก็คือเลขเก้านะครับ บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับก็คือเลขเก้า นะครับบวกด้วยแปดคงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวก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 แปด นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสี่นะครับ นะครับสี่สิบสี่นะครับเราก็จะได้เลขสี่ นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับผม สี่บวกสี่นะครับบวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับผมก็จะได้แปด นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับบวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขเก้า บวกหลักหน่วยล่างนะครับ ก็คือเลขแปด นะครับแล้วก็บวกด้วยแปด คงที่หนึ่งครั้งนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเก้าบวกเก้า บวกเก้าบวกแปดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สี่สิบสาม นะครับ นะครับสี่สิบสามนะครับ ก็จะได้เลขสาม นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สามบวกสี่แต้มนะครับ ก็จะได้เจ็ด นะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับรวมเป็นสี่ตำแหน่งนะครับ สี่ตัวเด่นนะครับผม นะครับจับคู่นะครับผมก็จะได้สี่ สามนะครับ สี่ เจ็ดนะครับ แปด สามนะครับ แปด เจ็ดนะครับ นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ นะครับผลที่ออกนะครับสองตัวบนในงวดนี้นะครับก็คือ แปด สามนะครับ นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้า ตรงๆนะครับ นะครับผมสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง สามงวดนะครับ เป็นสถิติให้ท่านผู้ชมได้ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับผม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่อไปนะครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ หลักแสน <coughs> หลักแสนนะครับผมก็คือ เลขสองนะครับ บวกหลักหมื่นสามครั้งนะครับก็คือ เลขสี่นะครับ แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับสองบวกสี่บวกสี่บวกสี่บวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบสองนะครับ นะครับยี่สิบสองนะครับเราก็จะได้เลขสอง นะครับมาหนึ่งตำแหน่งนะครับ สองบวกสี่นะครับก็จะได้หกนะครับอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ต่อไปนะครับผมหลักแสนนะครับก็คือเลขสอง เหมือนเดิมนะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้งนะครับก็คือเลขสี่ นะครับบวกหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับก็คือเลขเจ็ด แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะครับ นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สองบวกสี่บวกสี่บวกเจ็ดบวกแปดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ยี่สิบห้านะครับ นะครับยี่สิบห้านะครับแล้วก็จะได้ เลขห้า นะครับ มาหนึ่งตำแหน่งนะครับ บวกเพิ่มอีกสี่แต้มนะครับห้าบวกสี่นะครับก็จะได้เก้านะครับอีกหนึ่งตำแหน่ง นะครับ นะครับจับคู่นะครับผมก็จะได้สอง ห้านะครับ สอง เก้านะครับ หก ห้านะครับ หก เก้านะครับผม นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับสี่คู่สี่ชุดนะครับ นะครับผมก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ นะครับผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียง การคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ <coughs> ส่วนผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกนะครับ นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ